น้ำทานะครับ หลวงน้ำทาเนี่ยเป็นอันดับ 2 มาต้อง
คิดดูไปหาหมอ
หลายวันแล้วนะ หลวงน้ำทาวันนี้สูงขึ้นมาถึงต้อง
ไอ้เรื่องความดันน่ะ
184 คนค่อนข้างเยอะทีเดียวอันดับ
มันซีเรียส
3 คือหลวงพระบางนะครับ
ควรจะไปหาหมอล่วงหน้าเพราะว่าวัยวุฒิคุณวุฒิ
หลวงพระบางนี้ก็อยู่ที่ 86 คนนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าสังเกตไหมครับว่าแรงงานเนี่ยที่กำลังจะกลับเข้าไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเชื้อโรคมันเข้าไปที่
ถ้าเราเคลียร์เรื่องความดันได้ ว่าร่างกายเป็นปกติมันก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะเราขับรถไกล
ในตัวเมืองแล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวเมืองเนี่ย
ขับรถไกลและความดันมันมีผลกับภาวะทางด้าน
ก็ต้องดูแลและคุมเข้มกันนะครับ ทั้งหมดเนี้เราไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนกังวลและตกใจนะครับ
สมองเกิดความตึงเครียด
เพราะว่า
ในระบบสมองอะและทำงานก็เกร็งทั้งวัน
ทุกประเทศเนี่ยผ่านวิกฤตผ่านวิธีการอย่างนี้มาหมดแล้ว
มันก็
แล้วสปปลาวผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สปปลาวเนี่ยได้เห็นวิธีการการปิ้นปัวการบำบัดจากทั่วโลกมาหมดแล้ว
มีผลกับ สภาวะทางด้านอารมณ์อะทางจิตใจอะ
แล้วมีวิธีการยังไงบ้างที่ทำให้
เราอยากจะให้ไปหาหมอก่อน
ภูเขาที่สูง
แล้วก็
อยู่เท่านั้นเนี่ยลงมานะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็หวังนะฮะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้สปปลาวเนี่ยภูเขาที่สูงที่สุดเนี่ยอยู่แค่นี้นะ1,000 คนเท่านั้นพอแล้วก็ขอให้ลงมานะครับ
เรื่องไตนั้นนะ ก็ มันไม่น่าจะซีเรียส ถ้าความดันปกติ ไตก็น่าจะปกติ
ข่าวดีขณะเดียวกันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่จะเปิดประเทศนะฮะเพราะผมอะ
นะ